สวัสดีครับ บ่าวพานาครับ
สวัสดีค่ะ สาวอุ้มค่ะ มื้อนี้สาวอุ้มกับบ่าวพานาสิพาพี่น้องมากินอาหารสิงโตค่ะ ก้อยเนื้อค่ะ ต้มแซ่บ ต้มขมค่ะ แล้วก็น้ำตกค่ะ มาพี่น้องมาจวดค่ะ
อ้าว แก้คาวจักโบกครับสาวอุ้ม ชวน
มื้อนี้บ่าวพานาชวนแก้คาวแล้วค่ะ
น้ำองุ่นครับ น้ำองุ่น
โอ้ย น้ำองุ่นค่ะ
มื้อนี้ก็นึ่งข้าวเต็มติ๊บเหมือนเดิมครับ คือเก่าคือเมื่อวานเนี่ยครับ
มาจ้ะ มา จวดๆ
มาแซ่บนำกันครับ ไว้นี่เลยครับสาวอุ้ม ดำเลย
ต้มขม
แซ่บบ่ครับ
ครับ มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อาหารสิงโตเพิ่นว่า
มะระครับ เบิ่งมะระ โอ้ เป็นตาแซ่บคักเลย เป็นตากรอบคัก
อาหารสิงโตค่ะ
แตง มะระขี้นกของมักบ่าวพนา พอแล้วก็จวดกันเลยครับ
หวานเจี๊ยะ
แซ่บคัก โอ้ ลูกโดดก็มีเนาะ สาวอุ้มเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บเลย
มือสั่นได้บ่ครับ
แม่นครับ เห็นมันเป็นตาแซ่บ โอ้ อยากกินเดี๋ยวนี้ดีเนาะ
กินบ่ได้อย่าฝืนค่ะพี่น้อง <laughs> กินบ่ได้อย่าฝืนค่ะ มื้อนี้เฮามีผักติ้วนำเด้อค่ะเด้อ ผักติ้ว
เห็นแบบนี้อยากกินแกงเห็ดเนาะ ผักติ้วบ้านเฮาเนาะ โอ้ แซ่บคักครับ สดน้ำฮ้อนๆ นะ คำหน่วยแล้ว พอดีปาก พอดีแซ่บ
อันนี้ก็มะระ
แล้วอันนี้แซ่บบ่
จ้ะ ผมอยู่
ชิมเบิ่งเด้อ
กินเลยค่ะ ผักชีลาว ยัดเข้าไปค่ะ
คำหน่วย แซ่บเนาะ
เผ็ดอยู่เด้อบักพริก
เข้ากันแฮงเนาะ
มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ กับลูกโดดไปเนี่ยค่ะ เผ็ดคัก หันเข้ามาในเฟรมเลย มะระหวาน แซ่บค่ะพี่น้อง เจ้าต้องหันกลับมาฝั่งทางนี้
โอ้ แซ่บ
เจ้ามักเอียงขวา หรือต้องเอียงมานี่ ฮ้อนกับเผ็ดเข้ากันบ่เนาะบัดนี้เนาะ ลองคอดีขนาดนี้ค่ะ
อ่อนดีเนาะ กรอบนำ แล้วอุ้มลองยังครับนี่
ลองแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ
กับอันนี้อันไหนแซ่บ
อันนี้สิหวานกว่า ตัวนี้ หวานอำลำ หวานอำลำเนี่ยพี่น้อง สุดยอด ผักติ้วกับส้มกล้วย
เห็นแบบนี้คึดฮอดบรรยากาศแถวบ้านเนาะ เห็นผักติ้วเนาะ
แม่น
ยอดผักติ้ว ดอกผักติ้วเนาะ
แม่น แกงใส่เขียดหน่อย
แกงใส่เห็ด เอาใส่ปลาเนาะ แซ่บหลายครับ
คอใหญ่เนาะ ผักหลายคัก หวานบ่แต่ว่า
หวานเนาะ
หวานอำลำ
แม่นครับ หวานอำลำเข้ากันน่ะ
หวานอำลำอี
อ่ะ
แกงสดบ่าวพันธุ์น่ะ
แซ่บหลาย เอาได้ครับพี่น้อง มากินนำกันครับ พี่น้องได้หยังมากินแลงนะครับ
คอมเมนต์นี้เด้อจ้า เดี๋ยวยังกินแลงค่ะ มาเด้อ มากินนำสาวอุ้มกับบ่าวพานาเด้อค่ะ กะหล่ำก็มีเด้อ
ลูกโดด ขวานเข้าไป เข้ากันดีครับ
สดต้มจังหวะ ตะไคร้ แซ่บคัก ขมได้ใจอีหลี
แม่น
ข้าวก็ฮ้อนฮ้อน
ข้าวนึ่งใหม่ๆ เนาะ
แม่น
หอมครับ ข้าวใหม่ ข้าวบ้านเฮา ข้าวนึ่งใหม่ๆแม่นครับ
หอมหอมหอม
อันนี้บ่เถียง คือ ถ้าเฮาไปซื้อถุงละ 5 บาทเนี่ย มันบ่หอมครับ มันเป็นข้าวเก่า เนี่ย เฮานึ่งเอง แซ่บ
สะใจค่ะ ข้าวนึ่งเองเต็มติ๊บอยู่ มาละ ลูกโดด
ผักชีลาวบ้านเฮาเนาะ ใส่อ่อมใส่หยังเนาะ แต่นี่กินกับกะแซ่บ
ผักชีหางยัด หางยัด งัด มื้อนี้สาวอุ้มกินข้าวแซ่บคัก
กินได้ครับสาวอุ้ม โอ้ แซ่บแฮงอะ ขมอำลำเข้าไปเลย
อย่าจ้ำแหม คุย
ได้ครับ ได้
คุยเอาค่ะ คุยเอาพี่น้อง คุยเอาค่ะ คุยเอาค่ะ
ขอโทษขออภัยนะครับ เหงื่อออกครับ วันนี้ลูกโดดเล่นงานเราแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่
ลูกโดดหรือน้ำผลไม้
ทั้งไวน์องุ่น แล้วก็ลูกโดดพร้อม
น้ำผลไม้
แม่
แต่ว่าน้ำผลไม้
เนี่ย
เนี่ยตัดเลยดิ เป็นไง
จวดคักครับ
เอ็นค่ะ ต้มขม
ลองละ นี่คือสาวอุ้ม
จัดไปค่ะหนุ่มพะนา
เห็นหน่วยมันก็ย่านแหละครับ แต่ก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องก็คือที่ลองให้เบิ่ง
แซ่บอยู่ หวานอำลำ เผ็ด
โอ้ แซ่บครับ แซ่บเนาะ
หวานอำลำ
อ่อน
ผักหลายค่ะ จักสิกลับผักใดก่อน
คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ กินข้าวต้องมีผัก แม่นบ่สาวอุ้ม นี่ก็อุ้ยหลาย
มีแต่ผักหวานๆ เท่านั้น
แม่นครับ กรอบๆ แซ่บๆ
ผักสดกินกับลาบนะคะ แซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บอีหลี
โอ้ เข้า
บ่แม่นล่ะบ่บ่าวพะน่ะ บ่แม่นล่ะบ่
แม่น
<laughs> มาเลยค่ะ คำใหญ่ๆ นี่
กินครับ บ่กินเพิ่น เพิ่นสิเครียดเฮา ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเนาะ ลงตัวเนาะ ข้าวก็ฮ้อนหอม
สมไปเลย กับผักติ้วกับเข้ากันเนี่ย
แม่นครับ มันจะขม มันจะเปรี้ยวๆ เนาะ เปรี้ยวๆ มันนัวครับ นัวผักติ้ว
กับผักชีลาวเข้ากัน
แม่นครับ ผักชีลาวกินหยังก็เข้ากันเบิด ทั้งแกงอ่อม ทั้งกินดิบ นัวเข้ากันครับ ผักชีลาวกัน
หอม
หอม
ฮ้อน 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 ของคือฮ้อนแท้
โอ้ แซ่บคักครับ ถูกใจบ่าวพานาอีหลี
ผมอยากครับ
แม่นครับ คำใหญ่ๆ
บ่าวพานาลงสอน
บ่เป็นหยังครับ
ขอโทษขออภัยค่ะ บ่าวพานาลงสอน สดสอนสาวอุ้มค่ะ
ผู้ลางคนเนาะ เห็นเฮากินแบบนี้แบบแซ่บอะ ยำผักกรอบๆ อะ ก็ลองทำกินเบิ่งครับ แซ่บอีหลี อันนี้ก็ฝีมือสาวอุ้มเลยครับ เพิ่นเลิกงานมาก่อนบ่าวพนา เพิ่นเลยเฮ็ดมาให้กิน ไว้ให้กิน บ่าวพนาเลิกงานมาก็ได้กินเลยครับ
บ่าวพนาเรียกร้องค่ะ ว่าสาวอุ้มสิกินหยังเฮามื้อแลงหั่น สาวอุ้มบอกว่าแล้วแต่บ่าวพนา บ่าวพนาบอกว่าเรียกร้องแล้วค่ะว่าอยากกินอาหารสิงโตซั่นนะ สาวอุ้มจัดให้เลยค่ะ เป็นไง ถูกใจบ่
ถูกใจหลาย โอ้ เห็นพริกนี่สวยงามเลย ลูกโดดลูกนี้เนาะ
สีงามคัก
เมื่อครับ ยังอ่องตอง
อันนี้ก็งามเลยเหรอ
บ่งามปานใด บ่ถือ
เอาบ่ อุ้ย ขอโทษขออภัยค่ะ ตัวเขื่อน แซ่บ ปั้นข้าวเหนียว
เดี๋ยวปั้นอะไรครับ มาที่ตีมือ
ทำยังไงได้ค่ะ
โอ้ คัก อ่อนห้อง อะไร ฮ้อนห้องวือวือเว้ย พี่น้อง
ลูกโดดบ่
แม่นะครับ โอ้ สีสันสวย นี่มะระเข้าไป เขาบอกว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยา เขาว่า แต่นี่มันขมอำลำแซ่บ
หวานอำลำบ่แม่นบ่ มะระทำตาสวด
แม่นครับ
เบิ่ง สาวอุ้มซิมน้ำตกเนื้อกันนะ
อ่าฮะ
มาค่ะ
บ่ว่าบ่าวพนาจะขอเมนูหยัง สาวอุ้มก็จัดให้ครับ เพื่อพี่น้องนะครับ โอ้ ขอไปนะครับ เหงื่อไหลอยู่ดี
แซ่บคักค่ะ โอ้ย บ่าวพานาคือสิมักคัก ต้มขม
ๆ แม่นครับ
เหลือแต่ตอนกินตอนนำแน่
ข้าวนึ่งใหม่ๆ ครับ ต้มขมๆ อาหารที่ต้มขมครับ น้ำตกขมๆ เข้ากันครับ
เนาะ
แม่น
กินยามใดก็แซ่บ
แม่น ยิ่งได้เนี่ย
สาวอุ้มสิหาอันต้นมะระมาปลูกอยู่
แม่นครับ สนับสนุนครับสาวอุ้ม
บ่
ครับ
ฮู้ว่ามักกินปานนี่สิซื้อมาอยู่มาปลูกเนาะ
แม่นครับ
ปลูกไว้ข้างบ้านจ้า ข้างบ้านมีเนื้อที่อยู่ เฮ็ดเป็นข้างเนาะ ข้างมะระขี้นกเนาะ
แม่นครับ
บ้านเฮาก็เอิ้นว่าผักไสเนาะ
แม่น
ผักไส เพื่อว่ามียอดเก็บใส่อ่อมนั่นอ่อมนี่ก็ได้เนาะ
ยอดก็กินได้ หมากมันก็กินได้ครับ
แม่น เอาน้ำค่ะ อย่าจ้ำแหม เขาให้คุยตัว นั่นตอนนี้
มันตอนใหญ่ครับ สาวอุ้ม มันตอนใหญ่
<laughs> คำใหญ่ๆ เนาะ อาหารสิงโตก็ต้องคำใหญ่ๆ ตัวละพี่น้องเนาะ นำค่ะ นำค่ะ
นี่ บอกเขานะ จะโจ๊กไว้เลยครับ
แซ่บค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้
อ้าว อิ่มแล้วบ่
แม่น บ่าวพนา
อิ่มหลาย
อิ่มหลาย อิ่มแฮง
สาวอุ้มก็อิ่มหลาย
ครับ ค่ะ ผู้ถืกใจคักหลาย ถืกใจบ่าวพนาคัก
<laughs>
ครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวพนา
สาวอุ้มค่ะ
ก็กิน มีทั้งน้ำตกเนื้อ ต้มขม อาหารสิงโต
เออ จ้ะ
ครับ ขอให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ญาติทั้งหลายนะครับ
<laughs> พี่น้องเอฟซี ครับ ทุกบ้านค่ะ บ่าวพานาเว้าบ่เก่งค่ะ มื้อนี้สาวอุ้มสิให้บ่าวพานาเป็นคนเว้าค่ะ เอาเว้า
ทุกคำติชม ทุกคำคอมเมนต์คือแรงใจที่จะทำให้บ่าวพานาและสาวอุ้มมีแรงทำคลิปต่อไปครับ ขอให้พี่น้องคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ ให้บ่าวพานาและสาวอุ้ม มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปครับ
จ้ะ
สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ บ่าวพานา
กับสาวอุ้มจ้า
ขอสวัสดีครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ